วิญญาณไม่ยอมตาย ลมแม่น้ำโชยเฉื่อยฉิว พัดพาผิวน้ำพริ้วระยับตามระลอกคลื่น แสงแดดลำสุดท้ายส่องกระทบผิวน้ำ สะท้อนประกายระยิบระยับงดงามวิจิตร หญิงสาวแรกรุ่นลอยคออยู่กลางลำน้ำ แหวกว่ายอยู่กลางสายธารที่เย็นเยียบ ดำผุดดำว่ายด้วยความคล่องแคล่วปราดเปรียว ดุจมัจฉาระเริงคลื่น ท่วงท่าที่แหวกว่ายอย่างคล่องแคล่ว แสดงประจักษ์ชัดว่า หญิงสาวจัดเจนทางน้ำเป็นอย่างดี ร่างของเธอที่ลอยคออยู่ริมตลิ่ง พลันมุดหายกลมกลืนไปกับสายน้ำ ชั่วครู่ร่างขาวผุดผาดของเธอจึงโผล่พรวดขึ้นกลางลำน้ำด้วยความคึกคัก กระปรี้กระเปร่าสดใส ร่าเริงในวัยแรกสาว ผมยาวสลวยดำขลับ ลอยแผ่สยายเป็นแพพลิ้วไหวไปตามระลอกคลื่น จากนั้นร่างที่ลอยคออยู่กลางแม่น้ำจึงมุดหายไปอีกครา ชั่วครู่จึงปรากฏขึ้นอีกครั้งที่ริมตลิ่ง เสียงฝีเท้าที่เหยียบย่ำอยู่บนฝั่งริมตลิ่ง ชายชรากำลังแบกจอบเดินทางกลับจากนา ผ่านมาบริเวณที่หญิงสาวกำลังแหวกว่ายระเริงเรื่อนในสายธารด้วยความสุขสม ร่างของชายชราหยุดยั้งอยู่ที่ริมฝั่ง ดวงตาที่ฝ้าฟางเพ่งพินิจไปกลางลำน้ำ จากนั้นจึงเอ่ยถามออกไปด้วยน้ำเสียงที่แหบแห้งสั่นพร่า นั่นใคร จวนจะมืดค่ำอยู่ร่อมร่อ ยังมาเลี่ยนน้ำอยู่อีก หญิงสาวโผล่พรวดขึ้นที่ริมตลิ่งพอดี จึงได้ยินคำถามของชายชรา หญิงสาวใช้มือปาดหยดน้ำบนใบหน้า แล้วจึงยิ้มหวานอย่างน่ารักน่าเอ็นดู ตอบกลับไปด้วยน้ำเสียงใสเรืองร่า ฉันเองจะตาฟุ้ง บัวยังไงนะตา ตาฟุ้งชายชราจ้องร่างของหญิงสาวที่ลอยคออยู่ที่ริมตลิ่งเขม็ง ความคมชัดของสายตาถดถอยไปตามสังขารและกาลเวลาที่ล่วงเลยผ่านมาเนิ่นนาน แกจ้องมองร่างของหญิงสาวอยู่เนิ่นนาน จึงผงกศีรษะรับคำออกมา อ้อ เอ็งหรอกหรือนางบัว จ้าตา หญิงสาวตอบรับพร้อมรอยยิ้มหวานสดใส ชายชราพยักหน้าอีกครั้งแล้วเอ่ยถามออกมา แล้วนี่เอ็งมาทำอะไรล่ะ ใกล้จะมืดค่ำอยู่แล้ว ทำไมยังไม่กลับบ้านกลับเรือนไปสักที หญิงสาวยกมือขึ้นมาปาดเส้นผมที่เปียกชุ่มด้วยหยาดน้ำที่สยายมาปกคลุมใบหน้า จากนั้นจึงตอบกลับไป
ฉันมาเก็บผักบุ้งจะตา เก็บเสร็จแล้วล่ะ นั่นไง วางกองอยู่ตรงนั้น หญิงสาวแรกรุ่นชี้มือไปที่ริมฝั่งที่วางผักบุ้งกองโตยอดเขียวชอุ่ม ชายชรามองตามมือของหญิงสาวจึงเห็นตามนั้น จากนั้นได้ยินเสียงหญิงสาวเอ่ยต่อไปว่า ตั้งใจว่าจะเอาไปผัดกินเย็นนี้จ้ะ แต่เก็บเสร็จเร็วก็เลยว่ายน้ำเล่นเสียก่อน อีกสักพักก็จะกลับแล้วล่ะจ้าตา เออ อย่าอยู่นานจนค่ำมืดล่ะ มันอันตราย แล้วน้ำน่ะ อย่าแช่อยู่นานนัก เดี๋ยวจะเป็นไข้ล้มหมอนนอนเสื่อไปเสียจะลำบาก หญิงสาวรับคำเสียงหวานอ่อนโยน ชายชราจึงกล่าวออกมาอีกว่า เล่นน้ำนานๆ ระวังจะเป็นตะคริว จมน้ำจมท่าหายไปใครจะมารู้มาเห็น ในแม่น้ำสายนี้ยิ่งมีคนจมน้ำตายอยู่ทุกปี ตาว่าเอ็งขึ้นมาดีกว่า แม่ของเอ็งยิ่งป่วยกระสอบกระแสะสามวันดีสี่วันไข้ หากเอ็งเป็นอะไรไปแล้วใครจะดูแลแม่เอ็ง ตาฟุ้งชายชราเอ่ยออกมาอีกด้วยความอาทรห่วงใย แต่หญิงสาวรีบปฏิเสธ กล่าวออกมา ฉันเล่นอีกครู่เดียวก็จะขึ้นแล้วจะตา ไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอก ฉันดูแลตัวเองได้ แถวนี้ใครๆเขาก็รู้กันทั้งนั้น ว่าฉันว่ายน้ำเก่งขนาดไหน ชายชราพยักหน้ากล่าวเตือนอีกสองสามคำ จึงเดินจากไป ลับหลังชายชราไปได้ไม่นาน ร่างของบัวสาวงามวัยแรกรุ่น จึงแหวกว่ายสู่กลางแม่น้ำอย่างเริงร่า ด้วยความคึกคักแจ่มใส ดวงตะวันเริ่มคล้อยต่ำ ลำแสงสีทองค่อยๆจางหาย ทว่าร่างของบัว หญิงสาวแรกรุ่น ยังคงสนุกสนานอยู่กลางสายธาร จนลืมเวลาที่เคลื่อนผ่านอย่างรวดเร็ว หญิงสาวเหลียวมองรอบกายอีกครั้ง จึงรับรู้ถึงเวลาที่ใกล้ค่ำเต็มที ร่างของเธอที่ลอยคออยู่กลางสายน้ำจึงเตรียมพร้อมที่จะแหวกว่ายสู่ริมฝั่ง แต่ในพลันนั้น สิ่งไม่คาดฝันพลันอุบัติขึ้น
ร่างของหญิงสาวคล้ายถูกกระชากลงสู่ก้นแม่น้ำ เธอพยายามต่อสู้ดิ้นรน พุ่งกายขึ้นสู่ผิวน้ำ แต่ร่างของเธอก็ถูกกระชากจมดิ่นลงไปอีกครั้ง ในทุกครั้งที่พยายามดิ้นรน แต่ท้ายสุดเมื่อเธอไม่อาจต้านทานพลังลึกลับจากแรงกระชากใต้สายน้ำนั้นได้ ร่างของเธอจึงค่อยๆจมดิ่งลงสู่เบื้องลึกแห่งธารน้ำที่เย็นเยียบ ความมืดเริ่มโรยตัว ม่านดำแห่งรัตติกาลแผ่ปกคลุมทั่วบริเวณ สรรพสัตว์ราตรีเริ่มดำเนินชีวิตอีกครั้ง วิหกแมลงกลางคืนบินว่อนส่งเสียงกรีดร้องขับขาน แต่ร่างของหญิงสาวที่จมลงใต้แม่น้ำกลับไม่มีใครพบเห็น หรือหญิงสาวต้องจบชีวิตลงด้วยความเศร้าสลดเช่นนี้ เมฆดำบดบังเดือนเพ็ญไว้ค่อนดวง ทว่าแสงเดือนอันน้อยนิดที่สาดส่องน้อยผ่านกลุ่มเมฆคล้ำ เพียงพอที่ยังมองเห็นร่างของหญิงสาวแรกรุ่น ที่โอบยอกผักบุ้งกองโตเขียวชอุ่ม เดินผ่านประตูรั้วไม้ไผ่เข้ามา ด้วยท่าทีที่เชื่องช้า เศร้าหมอง เธอเดินตรงเข้ามาถึงหน้ากระท่อมหลังน้อย แววตาที่ไร้ประกาย เมื่อมองขึ้นไปบนกระท่อมหลังน้อย น้ำตาสดใสราวไข่มุกล้ำค่า หยาดรินรดสองแก้มที่ขาวซีด เนิ่นนานจากนั้น เธอจึงก้มลงคว้าขันที่อยู่ในโอ่งข้างบันได ตักน้ำขึ้นมาล้างเท้า เมื่อเสียงน้ำดังกระทบพื้น จึงได้ยินเสียงที่แหบพร่าบนกระท่อมหลังน้อย ส่งเสียงถามออกมา ใครน่ะ เองหรือนางบัว หญิงสาวหลั่งน้ำตาออกมาอีกครั้ง เมื่อได้ยินเสียงที่ร้องถาม แต่แล้วเธอรีบใช้หลังมือปาดน้ำตาที่หลั่งไหลบนใบหน้า จากนั้นจึงก้าวเท้าขึ้นบนบันไดตรงขึ้นไปบนเรือน ฉันเองจะแม่ หญิงสาวตอบรับเมื่อขึ้นถึงบนเรือน ใช้สายตาที่เศร้ารันทดหม่นหมอง มองกราดไปทั่วด้วยความรู้สึกที่อัดอั้นสุมในอกยากบ่งบอกออกมา เอ็งหายไปไหนถึงกลับมาจนมืดค่ำปานนี้ มารดาชราของหญิงสาวเอ่ยถามออกมา หญิงสาวหลั่งน้ำตารินไหลอีกครั้ง แต่เธอรีบกล้ำกลืนไว้ ไม่ให้เสียงสะอื้นเล็ดลอดออกไปจนเป็นที่สงสัยของมารดา สายตาของคนชราไม่สู้ดีนัก แม่ของบัวจึงไม่อาจเห็นน้ำตาของลูกสาวสุดที่รักของตน ที่หลั่งไหลเต็มสองแก้ม เป็นน้ำตาที่หม่นหมองน่าเวทนายิ่งนัก ฉันได้เก็บผักบุ้งมาจ้ะว่าจะเอามาผัดกินตอนเย็น แต่พอดีเล่นน้ำเพลินไปหน่อย จนมืดค่ำไม่รู้ตัว ก็เลยกลับมาจนป่านนี้ละจ้ะ พูดจบ หญิงสาวก็สะอื้นร่ำไห้ออกมาอย่างสุดกลั้น จนผู้เป็นแม่ผิดสังเกต จึงถามออกมาด้วยความสงสัย เอ็งร้องไห้หรือนางบัว เป็นอะไรเอ็งบอกแม่สิ ร้องไห้ทำไม ความอาทรห่วงใยของผู้เป็นแม่ ย่อมผูกพันลึกล้ำ เมื่อเห็นบุตรสาวร่ำไห้ ผู้เป็นแม่ยังเจ็บช้ำเสียยิ่งกว่า เปล่าจ้ะแม่ ฉันคงเล่นน้ำนานเกินไปจนเป็นไข้ รู้สึกปวดหัวนิดหน่อย แต่ไม่เป็นอะไรมากหรอกจ้ะ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอก หญิงสาวปฏิเสธกลบเกลื่อนเสแสร้ง จะไม่ให้แม่เป็นห่วงได้ยังไง แม่มีเองเพียงคนเดียว หากเองเป็นอะไรไป แม่จะอยู่ได้ยังไง
หญิงชราตอบกลับมาด้วยความเป็นห่วงเป็นใยอย่างสุดแสน หญิงสาวโผเข้ากอดร่างของมารดาด้วยความรู้สึกที่อัดอั้น ต้องการที่พึ่งพา พลางร้องไห้โฮออกมาเสียงดัง แม่จ๋า ฉันขอโทษ ร่างของหญิงสาวในอ้อมกอดของหญิงชราเย็นเหยียบไร้ไออุ่น หญิงชราจึงเอ่ยออกมา ดูสิ เนื้อตัวเย็นเฉียบเชียวลูกเอ๋ย คงจะแช่น้ำนานจนเป็นไข้แล้วสิ ไปเถอะ ไปอาบน้ำ จะได้เข้านอน ไม่อย่างนั้นจะจับไข้จนลุกไม่ขึ้น หญิงสาวคลายวงแขนจากอ้อมกอดของมารดา ยกมือขึ้นปาดน้ำตาบนใบหน้า แล้วจึงเอ่ยออกมา เดี๋ยวฉันไปทำกับข้าวให้แม่กินซะก่อน จึงจะเข้านอน แม่รอฉันสักครู่นะ หญิงสาวผละออกจากอ้อมอกของมารดา แล้วจึงเดินตรงเข้าครัวอย่างร่อนรน สุดที่ผู้เป็นแม่จะทัดทานได้ทันท่วงที หญิงสาวพาร่างเข้าครัวอย่างรีบเร่ง แต่ความรู้สึกของเธอบ่งบอกว่า ร่างกายในเวลานี้เริ่มผิดปกติ
เนื้อตัวแขนขาเริ่มแข็งเกร็งและเคลื่อนไหวไม่ถนัด
รุ่งเช้าหญิงสาวตื่นขึ้นมาด้วยความลำบากยากเย็น เธอเริ่มรู้สึกว่าอวัยวะทุกส่วนของร่างกายเริ่มแข็งเกร็ง ไม่สามารถขยับเคลื่อนไหวได้ตามที่เธอต้องการ สมองสั่งการของเธอก็เริ่มเฉื่อยชา ไม่ปราดเปรียวเช่นเมื่อก่อน แต่จนแล้วจนรอดด้วยกำลังใจเธอจึงลุกขึ้นจากที่นอน สามารถยืนหยัดเคลื่อนไหวได้ แม้ว่าร่างกายจะแข็งทื่อคล้ายท่อนไม้ จนเคลื่อนไหวไม่สะดวก แต่ก็ยังสามารถปรุงอาหารให้แม่ของเธอในมื้อเช้าได้อย่างไม่บกพร่อง เมื่อคืน โรคร้ายของแม่เธอกำเริบ วันนี้เธอจึงไม่ได้ออกไปทำสวนเช่นปกติทุกวัน เธอต้องคอยดูแลอาการของมารดาอย่างใกล้ชิด อากาศร้อนอบอ้าว แสงแดดแผดระอุกตลอดทั้งวัน พอบ่ายคล้อย หญิงสาวเริ่มพบเห็นสิ่งผิดปกติบางประการที่เกิดขึ้นกับร่างกายของตนเอง เป็นกลิ่นเหม็นเน่า กลิ่นเหม็นเน่าที่ฟุ้งกระจายออกมาจากร่างกายของเธอเอง หญิงสาวเริ่มใจเสียหวั่นวิตก จึงเริ่มผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าจัดแจงอาบน้ำ ด้วยความหวังว่าเมื่ออาบน้ำ กลิ่นเหม็นเน่าที่กระจายอบอวนออกมาจากร่างกายของเธอจะจางหายไป แต่เมื่ออาบน้ำเสร็จ เมื่อเนื้อตัวเริ่มแห้ง กลิ่นเหม็นเน่าเหล่านั้นก็ส่งกลิ่นอบอวนขึ้นมาอีก และยิ่งทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นกว่าเดิม เมื่อก่อนจะเข้านอนในคืนนี้ เธอส่องกระจกเงา เพ่งพินิจเงาร่างของตนเองที่สะท้อนบนกระจกเงา เธอก็ต้องตกใจเมื่อพบเห็นความเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง ใบหน้าที่เคยขาวนวลผุดผ่องของเธอบัดนี้ เปลี่ยนเป็นเขียวคล้ำและเริ่มบวมเป่งขึ้นมาเล็กน้อยด้วย
พอรุ่งเช้า หญิงสาวตื่นขึ้นมาด้วยความเมื่อยล้าอย่างผิดสังเกต เธอตรงเข้าไปที่กระจกเงา สำรวจเรือนร่างและใบหน้าของตนที่สะท้อนบนกระจกเงา จึงพบความเปลี่ยนแปลงอีกครั้ง ใบหน้าเรือนร่างที่เคยงดงามอรชรสมส่วนในเวลานี้ พลันบวมเป่งและอีดพองอย่างน่าเกลียด คล้ายจะปริแตกได้ทุกเวลา หญิงสาวหยิบหวีขึ้นมาสางผมใจช้าด้วยใจที่สั่นสะท้าน ดวงตายังคงจ้องมองกระจกเงาไม่คลาดคลา หวีที่เธอกำลังสางผมช้าๆ พลันปรากฏเส้นผมที่เคยนุ่มนวลสลวย แต่บัดนี้หยาบแข็งกระด้าง หลุดติดหวีออกมาตามแรงมือ และหลุดร่วงลงกองอยู่ที่พื้นอีกมากมาย ด้วยความเศร้าสลดต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น หญิงสาวเก็บตัวเงียบอยู่ในห้องทั้งวันโดยไม่ยอมออกมา ในวันนี้อาการของมารดาหญิงสาวเริ่มดีขึ้น สามารถเคลื่อนไหวได้เกือบเป็นปกติ เมื่อผ่านไปครึ่งวัน หญิงชราไม่เห็นบุตรสาวออกมาจากห้อง จึงส่งเสียงร้องเรียกด้วยความเป็นห่วง บัว นางพัว เป็นอะไรไปหรือเปล่าลูก ทำไมไม่ออกมาจากห้องล่ะลูกเอ๋ย ฉันไม่เป็นอะไรหรอกแม่ ไม่สบายนิดหน่อย นอนพักสักครู่ เดี๋ยวจะออกไป หญิงสาวตอบกลับมาด้วยความยากเย็น เธอเริ่มรู้สึกว่าริมฝีปากของเธอเริ่มฉีกขาด น้ำเหลืองน้ำหนองไหลย้อยออกมาจากรอยแผล หยาดหยดเป็นทางลงสู่พื้น หญิงสาวยกมือขึ้นลูบคลำบนใบหน้าด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย ทั้งเศร้าสลด หดหู่ เสียดายในชีวิตและรูปโฉม แต่ทว่า ผลจากการลูบคลำในครั้งนี้เป็นเหตุให้จมูกของเธอหลุดติดมือออกมา
เมื่อเธอเห็นจมูกที่หลุดติดมือออกมาอยู่ในมือ เธอถึงกลับร่ำไห้ออกมา แต่ในการร่ำไห้ในครั้งนี้ ไม่มีเพียงน้ำตาเท่านั้นที่รินหลัง ยังมีน้ำเหลือง น้ำหนอง รวมทั้งเลือดที่ดำคล้ำอีกด้วย พอตกค่ำเธอจึงตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยว เปิดประตูห้องออกมา เดินตรงเข้าหาผู้เป็นแม่ ที่นั่งเอนหลังพิงเสาเรือนอยู่กลางกระท่อม เธอเดินออกมาพร้อมกับกลิ่นเหม็นเน่าที่โชยคละคลุ้ง ฟุ้งกระจายไปทั่วบริเวณ การปรากฏตัวของหญิงสาวในครั้งนี้จึงมองเห็นได้ว่า ร่างกายของเธอที่บวมเป่งเมื่อตอนกลางวัน บัดนี้เริ่มปริแตก น้ำเหลืองน้ำหนองไหลเยิ้มออกมา ตามร่องรอยแผลที่ปริแตก ส่งกลิ่นเหม็นเน่าและกลิ่นคาวคลุ้งอับอวน เส้นผมที่ยาวสยาย หลุดร่วงจนเกือบหมดศีรษะ ใบหูทั้งสองข้างหลุดหายไป น้ำเหลืองน้ำหนองไหลย้อยน่าสะอิดสะเอียน เธอค่อยๆก้าวขาพาร่างที่บวมเป่งแข็งทื่อ เดินเข้าหาผู้เป็นมารดาช้าๆ อย่างทุลักทุเล เมื่อมาถึงเบื้องหน้าของหญิงชรา ร่างของเธอจึงทรุดหวบลง ผิวกายที่เปื่อยยุ่ยหลุดร่วงลงกองกับพื้น ผู้เป็นแม่จ้องมองบุตรสาวด้วยน้ำตาที่รินหลั่งนองใบหน้า ภาพที่ปรากฏต่อหน้าแสดงอย่างชัดแจ้งถึงเรื่องราวต่างๆได้ดีโดยไม่ต้องเอ่ยออกมา ลูกสาวสุดที่รักของหญิงชรา ตายไปแล้ว คำพูดต่างๆที่ตั้งใจจะกล่าว พลันจุกแน่นที่ลำคอ ไม่อาจเปล่งเสียงออกมาได้ ทำได้แค่เพียงใช้สายตาที่ฝ้าฟาง เปียกชื้นด้วยหยาดน้ำตา จ้องมองร่างของบุตรสาวที่แปลเปลี่ยนไป แม่จ๋า หญิงสาวขยับเขยื้อนริมฝีปากอย่างยากเย็น เปล่งถ้อยคำออกมาด้วยน้ำเสียงที่แหบพร่า สั่นเครือ เบาหวิว คล้ายล่องลอยมาจากดินแดนที่ห่างไกลแสนไกล เมื่อเธอขยับริมฝีปาก ผิวหนังที่ริมฝีปากและใบหน้าก็หลุดร่วง พร้อมด้วยน้ำเหลืองน้ำหนองที่ส่งกลิ่นเหม็นคลุ้งน่าสะอิดสะเอียน ไปเถอะลูกเอ๋ย เอ็งทรมานเพื่อแม่มามากแล้ว เอ็งไปเถอะ ไม่ต้องเป็นห่วงแม่หรอก แม่ดูแลตัวเองได้ แม่ทนไม่ได้ที่เห็นเอ็งต้องทนทุกข์ทรมาน เอ็งรู้ไหมว่าแม่ปวดร้าวเสียยิ่งกว่าเอ็งเสียอีก ร่างที่บวมเป่งอืดพองของหญิงสาวโผเข้ากอดร่างของผู้เป็นแม่ หญิงชราโอบกระชับร่างของบุตรสาวแนบแน่น รู้สึกว่าผิวหนังของหญิงสาวยุบลงไปตามแรงกอดกระชับ เสียงร้องไห้ของทั้งสองดังสะอึกสะอื้นอย่างน่าเวทนา ความพลัดพรากก่อเกิดความเจ็บปวดปานนี้ ทรมานปานนี้ รวดร้าวจวนเจียนหัวใจสลาย ห้วงเวลาแห่งความเศร้าโศกอาดูรที่เคลื่อนผ่านไปอย่างแช่มช้า หญิงชราผู้เป็นมารดาจึงกล่าวออกมาด้วยน้ำเสียงที่แหบพร่า สั่นเครือ ไปเถอะลูกเอ๋ย ไม่ต้องเป็นห่วงแม่ หญิงสาวร่างอืดพองบวมเป่งในอ้อมกอดของผู้เป็นแม่ สั่นสะท้านเล็กน้อย พร้อมรอยยิ้มที่ขมขื่นเจือจางอย่างน่าเวทนา จากนั้นร่างของเธอจึงสงบนิ่งอยู่ในอ้อมกอดของผู้เป็นแม่ ดวงจันทร์ลอยเด่นบนผืนนภา สาดส่องทอแสงนวล ลมพัดโชยแผ่วพื้นเย็นสบาย แมลงกลางคืนกรีดปีกส่งเสียงร้องขับขาน สรรพสิ่งต่างๆยังคงดำเนินเป็นปกติดังเช่นทุกคืน นอกจากเสียงคร่ำครวญร่ำไห้ของหญิงชราผู้เป็นแม่ที่สูญเสียลูกสาวไปตลอดกาล ที่ยังคงดังสะอึกสะอื้นล่องลายไปตามสายลมเย็นเหยียบยามรัตรีกาล